สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านสองแคว จังหวัดพิษณุโลก กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สองแควแชร์อาชีพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำแหนมหมูสร้างอาชีพกันนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หมูสับห้าร้อยกรัมค่ะ หนังหมูสองขีดค่ะ เหนียวนึ่ง พริกสวนหรือว่าพริกชี้ฟ้า กระเทียมสามสิบกีบตำพอแหลกค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใบตองค่ะ ถุงพลาสติก แล้วก็ยางวงค่ะ นำหมูสับใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ หนังหมูค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ กระเทียมค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอได้ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครชอบหนังหมูนะคะ ใส่ตามที่ชอบเลยเลยค่ะ ค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อหมูจะประมาณนี้นะคะ เนื้อหมูจะติดแน่นเหนียวนะคะ แล้วก็ไม่ติดขอบกะละมัง ค่ะ หลังจากที่เรานวดแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปั้นให้เขาแน่นๆ เราก็จะปั้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไปห่อค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการห่อใบตองนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาหมูที่เราปั้นไว้นะคะ มาห่อใบตองนะคะ ใส่พริกนะคะ ตามใจชอบค่ะ เวลาห่อนะคะ เราก็กดให้แน่นๆนะคะ ม้วนไปเลยค่ะ จะห่อแบบคล้ายๆข้าวต้มมัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำยางวงอะค่ะ มัด สองรอบก็พอนะคะ เราจะมัดด้วยกันสามเส้นค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถุงพลาสติกนะคะ
ยกยกลง
เราจะใส่ตรงมุมนะคะ มุมของถุงนะคะ แล้วก็ไล่ลมออกนะคะ นำพริกใส่ค่ะ เราจะไล่ลมนะคะ ออกนะคะ อย่าให้มีลมเข้านะคะ ใช้ยางรัดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแหนมหมูสร้างอาชีพของเรานะคะ สามารถนำไปเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่ปกตินะคะ สองถึงสาม วันก็รับประทานได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สองแควแชร์อาชีพ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ